สู่การตื่นรู้และการเปลี่ยนผ่าน จากมิติที่สามสู่มิติที่ห้า ถึงกลุ่มผู้ทำงานแห่งแสงเพื่อการยกระดับ The Ascension Lightworker Collective ขณะที่คลื่นความถี่ของเราเปลี่ยนแปลง โลกใบใหม่ก็จะปรากฏขึ้น การเปลี่ยนผ่านสู่วิถีแห่งการดำรงอยู่ในมิติที่สูงขึ้นนี้คือ การเปลี่ยนผ่านจากมิติที่สามสู่มิติที่ห้า ซึ่งเรียกร้องให้เราปรับเปลี่ยนความคิดไปสู่คลื่นความถี่ที่สูงขึ้น จากการคิดที่ยึดสมองเป็นศูนย์กลางไปสู่การหยั่งรู้จากศูนย์กลางใจ พวกเขาเรียกมันว่าการตื่นรู้ awakening แต่แท้ที่จริงแล้วมันคือการระลึกได้ remembering เป็นการหยั่งรู้ลึกซึ้งที่ไร้คำพูดซึ่งผุดขึ้นมาจากภายใน ไม่ใช่สิ่งที่คุณเรียนรู้แต่เป็นสิ่งที่คุณเป็นอยู่เสมอ ความทรงจำทั้งหมดถูกเก็บไว้ในรอยประทับของจิตวิญญาณ เหนือกาลเวลาเหนือตรรกะ ปัญญาญาณจากหลากหลายชาติภพ ถูกเข้ารหัสไว้ในพลังงานของคุณ ในความฝันและในปรากฏการณ์เดจาวู ในช่วงเวลาเงียบสงบ เมื่อเสียงรบกวนจางหายไป การเปิดใช้งานการระลึกได้คือเหตุผลว่าทำไม ความจริงบางอย่างจึงรู้สึกคุ้นเคยอย่างยิ่งในครั้งแรกที่คุณได้ยิน ทำไมสัญลักษณ์เสียงหรือสถานที่บางแห่ง จึงปลุกเร้าบางสิ่งที่เก่าแก่ในตัวคุณ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะดูยิ่งใหญ่ ส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นในระดับเซลล์ เงียบเชียบและละเอียดอ่อนแต่ก็ทรงพลังไม่น้อยไปกว่ากัน การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดมักเกิดขึ้นเมื่อรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรได้ผล เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่ระบบเก่าภายในเริ่มสลายตัว อย่าเข้าใจผิดว่าความนิ่งคือความซบเซาหรือความเงียบคือความล้มเหลว คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาระหว่างเส้นเวลาไทม์ไลน์ เป็นการหายใจเฮือกสุดท้ายก่อนกระโจน หากรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังดำเนินอยู่เบื้องหลัง การเติบโตนั้นยุ่งเหยิง มันวนซ้ำเป็นเกลียวและเจ็บปวด คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณกำลังค่อยๆลอกเปลือกชั้นต่างๆออกไป สำหรับผู้ที่กำลังยกระดับ บางคนที่รู้สึกหงุดหงิดในบางช่วงของการเดินทางแห่งการตื่นรู้ คุณไม่ได้ติดขัด คุณอยู่ในช่วงเวลาที่เงียบสงบ ส่วนที่ทุกสิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงจากภายใน คุณอาจยังมองไม่เห็นมัน หรือไม่เห็นทั้งหมดในคราวเดียว คุณอาจรู้สึกในบางครั้งว่าแรงผลักดันช้าลงหรือหายไป แต่ภายใต้พื้นผิว มีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังปรับเทียบใหม่ มนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเครื่องจักร หากคุณรู้สึกเหนื่อยล้าติดขัด ไร้แรงบันดาลใจเมื่อเร็วๆนี้ ไม่ใช่เพราะมีอะไรผิดปกติกับคุณ คุณไม่ได้ถูกสร้างจากเบื้องบนมาเพื่อตื่นขึ้นด้วยความกลัวหรือความหวาดหวั่น เพื่อวัดคุณค่าของคุณด้วยผลงานหรือใช้ชีวิตไปกับการเอาตัวรอดในกิจวัตรที่บั่นทอนแก่นแท้ของจิตวิญญาณ สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ได้สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของคุณณ จุดนี้ของชีวิต นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว นั่นคือหลักฐานว่าคุณกำลังระลึกได้ คุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณไม่ได้แตกสลาย คุณไม่ได้อกตัญญู คุณเพียงแค่ละเอียดอ่อนต่อความไม่สอดคล้องกัน คุณไม่ได้ติดอยู่ตลอดไป ความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณไม่ใช่รูปแบบสุดท้ายของคุณ คุณไม่ได้มาสาย คุณไม่ได้หลงทาง คุณกำลังระลึกได้และตื่นขึ้นสู่ความจริง มนุษยชาติถูกสอนให้เรียกความเหนื่อยล้าในตนเองว่าปกติ ให้ปิดกั้นความปวดเมื่อยและความเจ็บปวด ให้ก้าวต่อไป แต่ความปวดเมื่อย ความเจ็บปวดนั้นศักดิ์สิทธิ์ มันคือเสียงเรียกร้องของจิตวิญญาณถึงสิ่งที่จำเป็นต้องได้รับการตระหนักรู้อย่างมีสติ ความเป็นจริงไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณต้องการ มันสะท้อนตัวตนที่คุณเป็น จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อความปรารถนาของคุณ มันกำลังสะท้อนคลื่นความถี่ของคุณ เราไม่ใช่ผู้สังเกตการณ์เฉยๆ เราคือผู้ส่งสัญญาณ ผู้ฉายภาพ ความเป็นจริงไม่ได้อยู่ข้างนอกนั่น มันกำลังคลี่คลายจากภายใน เหตุผลที่การจินตนาการถึงชีวิตใหม่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตปัจจุบันของคุณได้เสมอไป เพราะระบบของคุณไม่ได้เพียงแค่ฟังคำพูดของคุณ มันกำลังสั่นสะเทือนตามสนามพลังงานของคุณ อัตตาอีโก้เป็นเครื่องมือ มันเพียงแค่ต้องได้รับการปรับให้สอดคล้อง ไม่ใช่ลบทิ้ง อัตตาที่สมบูรณ์แข็งแรงจะรับใช้จิตวิญญาณของคุณ ในขณะที่อัตตาที่บิดเบี้ยวจะรับใช้เพียงภาพลวงตาและความกลัว คุณดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับระดับพื้นฐานของระบบประสาทของคุณ สิ่งที่คุณได้ฝึกฝน สิ่งที่พลังงานของคุณเชื่อว่าเป็นจริง ไม่ใช่สิ่งที่คุณหวัง แต่เป็นสิ่งที่คุณดำรงอยู่และเป็นศูนย์รวมของมัน เมื่อสิ่งต่างๆดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแปลงให้ถามว่า ส่วนไหนของฉันที่ไม่เชื่อว่าสิ่งนี้เป็นไปได้ ฉันยังคงสร้างความกลัวอะไรอยู่รอบๆหรือเปล่า ความปรารถนานี้ถูกกำหนดไว้สำหรับตัวตนเวอร์ชั่นไหนของฉัน คุณไม่ได้สร้างสรรค์ด้วยการอธิษฐาน คุณสร้างสรรค์ด้วยการกลายเป็น becoming และเมื่อตัวตนของคุณดำรงอยู่ในคลื่นความถี่ของความจริง ความเป็นจริงก็จะโค้งงอเพื่อมาพบกับมัน แรงต้านไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือประตู สิ่งที่คุณกำลังต่อต้านอาจเป็นประตูที่คุณต้องเดินผ่านเข้าไป คนส่วนใหญ่กลัวแรงต้าน เราอาจถือว่ามันเป็นสัญญาณให้หยุด แต่แรงต้านนั้นศักดิ์สิทธิ์ มันคือจุดที่ระบบของคุณพยายามยึดเหนี่ยวความเป็นจริงเก่าไว้ เมื่อบางสิ่งในตัวคุณต่อต้านการเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้พยายามทำลายความก้าวหน้าของคุณ มันกำลังพยายามปกป้องคุณจากสิ่งที่ไม่รู้จัก ยิ่งการเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังก้าวเข้าไปยิ่งใหญ่เท่าใด แรงต้านก็จะยิ่งดังมากขึ้นเท่านั้น เหตุผลก็คือ คุณกำลังออกจากพื้นที่ที่ระบบประสาทของคุณเรียกว่าความปลอดภัย ช่วงเวลาที่คุณหยุดมองว่าแรงต้านเป็นสิ่งที่ผิด มันจะเริ่มสลายไป มันไม่ใช่กำแพง มันคือสัญญาณ และมันกำลังชี้ให้คุณเห็นอย่างชัดเจนว่าต้องไปทางไหน จงตระหนักว่าแรงต้านปรากฏชัดเจนที่สุดณจุดใดในชีวิต สำรวจมันอย่างมีสติว่ามันกำลังชี้ไปที่ใด ระบบประสาทเก็บรักษาเวลาแตกต่างกัน ความปลอดภัยไม่ได้มาจากอายุ มันมาจากการอนุญาต การอนุญาตให้ผ่อนคลาย เปิดรับความรู้สึก และในที่สุดก็ได้พักผ่อน ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เรียกว่าพลังงานของคุณ จะสมควรได้รับมัน พลังของคุณศักดิ์สิทธิ์ จงปกป้องมันด้วยความตั้งใจ ความรกทางพลังงานทั้งภายในและภายนอกจะรบกวนระบบประสาท คุณเติบโตในความสงบนิ่งไม่ใช่ความโกลาหล คุณไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ คุณกำลังกลับคืน เชื่อมต่อใหม่ และทวงคืนสิ่งที่เป็นคุณมาโดยตลอด นี่คือการระลึกได้ครั้งยิ่งใหญ่ และจิตวิญญาณของคุณรอคอยสิ่งนี้มาตลอด การเยียวยาไม่ใช่เส้นตรง มันเป็นวัฏจักร และช่วงเวลาที่คุณรู้สึกปลอดภัย คุณจะเปลี่ยนผ่านเส้นเวลาแห่งจิตสำนึก คุณไม่ได้เยียวยาอดีตด้วยการหวนนึกถึงมัน คุณเยียวยาอดีตด้วยการกลายเป็นคนที่ขาดหายไปตลอดกาล นั่นคือตัวคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะยกระดับ การเป็นคน จิตวิญญาณ ไม่ได้หมายความว่าคุณหยุดรู้สึก การเติบโตที่แท้จริงคือการเรียนรู้ที่จะรู้สึกทุกสิ่งโดยไม่ปล่อยให้มันควบคุมคุณ ความเป็นมนุษย์ของคุณก็ศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะกลายเป็นตัวตนที่แท้จริง ไม่มีเส้นตายสำหรับการกลายเป็นตัวตนที่แท้จริง ทุกคนได้รับการต้อนรับเสมอ ให้กลับบ้านสู่ตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา การยกระดับไม่ใช่การหลีกหนี มันไม่ใช่การล่องลอยไปจากโลก การยกระดับที่แท้จริงคือการบูรณาการ การหยั่งรากถึงตัวตนที่สูงส่งของคุณลงในร่างกายภาพ และการใช้ชีวิตด้วยการตระหนักรู้ในความเป็นจริงนี้ ด้วยรักและการอุทิศตนในการบริการเพื่อการยกระดับโดย Ascension Lightworker โดยสรุปบทนี้เป็นสารสำหรับผู้ที่กำลังเดินทางบนเส้นทางการตื่นรู้ และการยกระดับทางจิตวิญญาณ Ascension ชี้ให้เห็นว่าการเปลี่ยนผ่านจากมิติที่สามไปสู่มิติที่ห้า คือการเปลี่ยนจากความคิดสู่การหยั่งรู้จากใจ ซึ่งแท้จริงแล้วการระลึกได้ถึงปัญญาญาณและตัวตนที่แท้จริงที่มีอยู่แล้วในจิตวิญญาณ เน้นย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงมักเกิดขึ้นอย่างละเอียดอ่อน ในช่วงเวลาที่รู้สึกติดขัดหรือเงียบสงบ ซึ่งไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่เป็นกระบวนการปรับเทียบภายใน ความเป็นจริงภายนอกเป็นกระจกสะท้อนคลื่นความถี่ภายในของเรา การดึงดูดสิ่งต่างๆเกิดจากการเป็น ไม่ใช่แค่การอยากได้ แรงต้านทานไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณนำทางสู่การเติบโตและการเยียวยา การยกระดับไม่ใช่การหนีจากโลก แต่คือการบูรณาการตัวตนที่สูงส่ง เข้ากับการใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันอย่างมีสติ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบและไม่มีคำว่าสายเกินไป ที่จะกลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริง ความเป็นจริงไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณต้องการ แต่มันสะท้อนตัวตนที่คุณเป็น
ยิ่งใหญ่
ขอขอบคุณหัวใจทุกดวงที่สนับสนุน Fifth Element ด้วยดีเสมอมานะครับ
การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทางสู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดังใจคลื่นความถี่
ทั้งผู้ฟังที่น่ารักและผู้สนับสนุนทุกท่าน
ปรับสมดุลใจ
ไม่ว่าจะเปิดเผยตัวหรือไม่ก็ตาม
วางตัวตนไว้
ทุกกำลังใจ
ล้อมรวมเป็นหนึ่ง
ค้ำจุนให้เราได้สร้างสรรค์ต่อไป
สวัสดี
ขอบคุณจริงๆครับผม
รับสู่มิติ
ขอให้พลังแห่งความรัก แสงสว่าง และความสมบูรณ์ จงนำพาสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิตทุกท่านนะครับ
ภายใน ยกระดับจิต
และรายละเอียดการสนับสนุน สามารถดูได้ที่ description ด้านล่างขอบคุณครับ
เชื่อมต่อพลัง สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จากวัดเอ็ด The Lightworkers